สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีผู้ที่ติดตามช่องวรนันท์ Channel ทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามช่องเฮียพร้อม Channel นะคะคลิปนี้นะคะคุณแม่หรือว่าแนนนะคะก็จะนำไปลงที่เพจ น้องพอสลูกพ่อโอแม่แนนด้วยนะคะแล้วก็เพจแนนอินฟินิตี้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นลง ของช่อง YouTube ของน้องพร้อมแล้วก็ของแนนด้วยนะคะของแนนก็จะเป็นวรนันท์ Channel เนาะทุกคนวันนี้คุณแม่ได้มา ทำการรับรถอยู่ที่ จังหวัดนครนายก รังสิต คลองเก้ามันเป็นคาบเกี่ยวระหว่างนครนายกกับรังสิตอะทุกคน นะคะแล้วก็ มันอยู่ระหว่างรังสิตกับนครนายกอะเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละ นครนายกมั้งเนาะ นะคะแล้วก็เป็น อันนี้เป็นรถที่แบบว่าสั่งจองได้ประมาณ ถามว่าได้เร็วอยู่ก็ได้เร็วอยู่นะคะเป็นรถ อะไรอะ ออโต้นะคะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะทุกคนที่แนนออกรถคันนี้มาเพื่อที่เอาไว้ไปรับส่ง ลูกนะคะไปโรงเรียนเพราะว่าลูกต้องไปกลับโรงเรียนประมาณ50 โลต่อวันนะคะแล้วก็ มันก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ขึ้นเยอะนะคะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยเหมือนกันนะคะ แล้วนี้คันนี้เป็น รถที่แบบว่าแนนออกเอง นะคะโดยที่แบบ ไม่ต้องรบกวนใครอะไม่ต้องแบบ อันนั้นอะมันก็คือความภูมิใจของเราอะทุกคนเราก็แบบว่าสร้างอนาคต เพื่อลูกเพื่ออะไรลงทุนเพื่อลูกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้ในที่บ้านอะไรเงี้ยพาแม่ไปหาหมอพาอะไรทุกอย่างอะมันก็คือแนนเป็นคนรับภาระนี้ทั้งหมดเลยแนนก็คิดว่าออกรถมาเพื่อที่ หนึ่งเลยอันดับแรกอะลูกอะเข้าโรงเรียนเราต้องแบบ เหมือนสร้างอนาคตให้เขาเหมือนปลูกฝังอนาคตให้เขาแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันด้วยอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ลงทุนตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ จริงๆหลายคนที่ติดตามแนนก็จะรู้ว่ามี Accord อยู่แล้วคันนึงเนาะแต่แบบพอออกมาแล้วช่วงนี้มันก็น้ำมันเยอะน้ำมันแพง แนน พูดไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เลยวันนี้เพราะว่าช่วงที่แนนนัดรับรถตอนเช้าอะ เกิดแบบว่าอุบัติเหตุนิดนึงนะคะเดี๋ยวอุบัติเหตุเรื่องอะไรก็เดี๋ยวแนนจะ กลับถึงบ้านแล้วอะอยากจะเล่าให้ฟังนะคะแต่วันนี้ แนนมารับรถแล้วนะคะเป็นรถ BYD นะคะเป็นรถออโต้ รุ่น standard นะคะตัวรองท็อป เพราะว่าตัวท็อปกับตัวรองท็อป ต่างกันแค่ นิดเดียวทุกคน อันนี้จะเป็นซันรูฟนะคะ มาเปิดให้ดูแค่นี้ก่อน นะคะแล้วก็ เปิดให้ดูแล้ว เฮ้ย ปิดยังไงอะ อ๋อปิดอย่างนี้อ่ะนี่นะคะเปิดให้ดู อ่ะ อันนี้ปิดแหละ เดี๋ยวอันนี้ทำให้ดูแค่นี้ก่อนรีวิวให้ดูสั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะว่ามันเป็น ประมาณนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะแบบว่าหลังจากนี้ก็จะมีเรื่อยๆนะคะให้เห็นว่า เดี๋ยวเนี่ยจะมารีวิวรถ ออโต้ BYD คันนี้บ่อยๆจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูบ่อยๆจะรีวิวให้ทุกคนเห็นบ่อยๆว่า มีดียังไงบ้างข้อดีข้อเสียอะไรยังไงนะคะเผื่อ เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังตัดสินใจจะซื้ออยู่นะคะบอกเลยนะคะว่างานนี้แนนไม่ได้แบบว่ามีสปอนเซอร์จากออโต้ BYD ใดๆนะคะ
The activation of the voice assistant is currently prohibited.
นั่นแหละ ก็ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะก็คือแบบว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูรีวิวรถให้ทุกคนดูนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆเด้อแต่ถ้าใครอยากจะมีสปอนเซอร์อยากต้องการเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถทักติดต่อมาได้นะคะยินดีค่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปๆไปนะคะเรื่องแอร์เรื่องการใช้หรือว่าเรื่องการลุยน้ำเรื่องอะไรทุกอย่างที่บางคนแบบยังไม่มีข้อมูลอะไรใดๆนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะคะอันนี้คุณแม่หลับอยู่ ไม่สบาย <laughs> ทุกคน ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ไปกินอาหาร แนนพาแม่ไปกินอาหารทะเลมาอะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่าอาหารเป็นพิษ นะคะแล้วก็เลยแบบว่า ถ่ายท้องเสีย เลยแบบ เหมือนแบบไม่เหมือนเพลียทุกคน เนี่ยเพลีย อันนี้เสื้อฉันซื้อให้ใหม่ ใส่สีชมพูมารับรถแต่คือมาท้องเสียค่ะทุกคน ท้องเสียก็เลยพาเข้าโรงพยาบาล ก็เลยได้รับรถช่วงบ่าย เนาะก็มารับรถช่วงบ่ายตอนนี้แวะที่ปั๊มอยู่ค่ะไม่ได้เติม ไอ้นี่นะ ไม่ได้เติมไฟฟ้านะ แต่มาแวะซื้อของเซเว่นเพราะว่าแนนก็ตื่นเช้าเหมือนกันแล้วง่วงรู้สึกง่วง ก็เลย แวะหาซื้ออะไรกินค่ะทุกคน